สั้นมากเลย ใครอะ กลมดี ไม่ต่างจากสีดำ เอาตัว เอาเอา เสื้อกับกางเกงไม่เข้ากันเลย ใช่ไหม ยืนให้ดูหน่อย ไม่ได้ ยืนไม่ได้ นี่ทุกคนเป็นแบบนี้ เปลี่ยนกางเกงจะได้เข้ากับเสื้อไปเต้นหน้า โอ้ไม่ต่างจากสีดำเลย ไปเปลี่ยน ทุกคน หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ยมันหัดอีกติเนี่ย ถ้าเอ่ยถ้า เปลี่ยนกี่ตัวแล้วเนี่ย สองสามตัว เปลี่ยนเกาะอกโอเค ส่งของขวัญให้ก่อน กางเกงขาว กางเกงขาวยังไม่ได้ซักเลยอยู่ในตะกร้า ขอบคุณของขวัญค่ะ รอชม มาต่อไปออกจากเลย จะเปลี่ยนเป็นเกาะอกนะคะ for ไอ จี ทุกคน for ไอ จี อยากดูต้อง for ไอ จี เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา เป็นคนที่ไหน เป็นคนที่นี่แหละ เอาดีๆ เป็นคนจังหวัดเลย เปลี่ยนกางเกงสีดำ ไอ จี ไอ จี อยู่หน้าโปรไฟล์ ตลกเสียชู ได้เลย ไอ จี หน้าโปรไฟล์นะคะ น้องขอ ไอ จี โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพิมพ์ให้ เฮ้ย ใครก็ได้พิมพ์ ไอ จี ได้ให้หน่อย พิมพ์ใส่ ใส่ในคอมเมนต์เลย เดี๋ยวรับปักหมุดให้ เสียคนนั้นไปไหนล่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ ที่โอนสามร้อย แกไปดูหนังแล้ว เปลี่ยนเลยจะดู เราจะเปลี่ยนเป็นเกาะอกนี่ไง ลงมาอีวรวันวันไหน ด้าด้าน่าจะกับ กับปีใหม่ที่เดียว บ้านเขียวต้องมา ไม่เล่นบ้านเขียว น้องคนเอราวัณใช่ไหม ใช่ ไปสิไปเข้ากับแม่เจ้า โบอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน เปลี่ยนเสื้อก่อน เฮ้ยตัวนี้เป็นไง ตัวนี้เข้ากว่าปะ บ้านเขียวหน่อย ไอจีไลไหมไลแล้ว ไม่วันนี้ไม่ไลแล้ว อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่นาวังโอ เปลี่ยนไปดูช่องอื่นไม่ได้เลย ดูอึดอัด หรอ ดีๆเถอะค่ะ คือเปลี่ยนสุด เขาบอกให้เปลี่ยน ตัวนี้ดีกว่าตัวเมื่อกี้ปะ ไลค์คนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบคนเดียวอะ สวย น่ารัก ผมอยู่จังหวัดเลยจ้า อยู่อำเภอไดโน ใส่อะไรก็ดูดีหมด ดูแล้ว ยิ้มน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ดึงเหมือนเดิม หุยไม่ได้ ถ้า TikTok มัน มัน TikTok จะแบนเรานะ I love TikTok ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจส้ม ขอบคุณของขวัญทำช่องสำรอง เฮ้ยไม่ เออว่ะใช่ มีอยู่นะแต่ว่า มีช่อง เดี๋ยวก็ดึงขึ้นอยู่นั่น เอ้า เดี๋ยว TikTok จะแบน TikTok แบนแล้วพี่จะรับผิดชอบไหม ติดกิฟก่อน น่ารักเนี่ย โดนแบนไปเลย ผมออก รอเจออยู่นะ เฮ้ย เจอได้ไงอะ เรียนอยู่หล่มสักหรือ ใครวะ พี่เรียนหล่มสักหรือ เปิดกล้องไป ฟอไอจี พี่อยู่มอไหน ฟอไอจีไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะ พี่อยู่มอไหน มอกรุงเทพโอ๊ย